งานมหกรรมแสดงและจำหน่ายสินค้าเกษตรเกษตรแปรรูปและอุตสาหกรรมเกษตรกองกลุ่มภาคกลางปริมณฑลวันที่สี่ถึงวันที่แปดเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบโมงเช้าถึง สามทุ่มที่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายาจังหวัดนครปฐมพบกับสินค้าดีผลิตภัณฑ์เดินธุรกิจดังจากจังหวัดนครปฐมจังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานีและจังหวัดสมุทรปราการอาทิสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พืชถิ่นสินค้าเกษตรปลอดภัยสินค้าแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ส่งตรงจากผู้ผลิตมีร้านค้าผู้ประกอบการออกร้านดังต่อไปนี้ปทุมธานี บ้านพัฒนาสมุนไพรเจ็ดสมนยำแหนมข้าวหอมปทุมทอดปันคลิปนิกยาสาคูต้มสุกใจมีกรอบสมุนไพรสูตรโบราณพันยนันพามัดยอมบ้านแม่เย็นแป้งน้ำเย็นและสเปรย์ปรับอากาศอาพรดีวิสาหกิจชุมชนกลุ่มกระเป๋าหนังแท้ วิสาหกิจชุมชนรวงข้าว บริษัทนอตเอเชียคอร์ปอเรชั่นจำกัดแม่ยิ่งกะสิงโตร้านโพชิแม่ก่อนไผ่ลินลุงไม่อร่อยจังบริษัทในแบล็คฮอสไวเนอรี่จำกัดชิ้นเองบายออยเองอัตมาโซกระเป๋าผ้ากันน้ำแฮปปี้จูสน้ำโอคาโดนนทบุรีซุปเปอร์เฮสแล้วยิ้มโมมุนสุภาวดีเสื้อผ้าสำเร็จรูปคาต้นชิลบีบีเจมจูลรี่ป้าทานบริษัท ทิพขหนึ่งกฤษณีทริโตรจิตามาพิรินกระเป๋าแก้วบริษัทสัตตบงช็อตตราบัวแดงสมุนไพรไทยจันโสโมบริษัททอตาซับพลายจำกัดสมุนไพรภูมันตราออตรีนฟิตวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรแก้วภูผา บริษัทรีโซพลานจำกัดอจกเอวาเดคอนพพัทนเนเชลันโปรดักชั่นเซ็นเตอร์เทรดดิ้งร้านลำวา สินลาตา มันนครกระทบบ้านส่วนปั้นแป้งปั้นสินทาตาจีนะชอบเสื้อปักมือแม่โมบรานีผ้าไทยแปรรูปกลุ่มสตรีปริการเพื่อการพัฒนาบ้านลานแหลมจากสารผักตบชัวมินตีนาผลิตภัณฑ์จากพลังงานปักส้มโอส่วนประวิตรเครื่องสำอางสมุนไพรแพ้ว่าขนมบาบินเน้นเนียงสง่าภาพเขียนบริษัทบ้านเพลินฟูดจำกัด ผักกอบตราภัยที่ไม่กอบใบพลูแม่ผมเองกลุ่มหัตตะตองมันครองชื่นชุมหัตตะตองมันชุมชนลาวครั้งบ้านดอนลวกประกาศดีสายพิพัฒน์พงจุลรีกนกก่อนกนเบื่อเกลือคางคารานสสีมนเครื่องหนังวิสาหกิจชุมชนพลูฟ้าผลิตภัณฑ์ผักเคลือบอย่างพาราชวกกรหุ่นขี้พึ่งรองเท้าหนังแทนั้นลองเยวตัวน้ำปลาหวานสายพินเครื่องหนัง ชูรวนคอเมดบายโซเชียบยำปลาชูสาสยามคอนโซพัดยันแฮมเบจอกกลัดเอกเดียวได้ยิงก็ไว้สังกลวนมาเสียงฟูดใบดักจำปัดสุวรรณส้มปูใจโตเอไอคิดประฟาที่เยซูเดียวฟูนสายคิดพอสพจำพัดของฟ้าสมมติตาบานจับเรือขอมัวบรันนั้นสิงคฟางฮีโดเมอเชือกโซอังคลาเธอมาหนูกุกคอนเก้าสามเคยไหนเจ้าเงินสกินแค่คอกินในเกินนั่นดินโลอะไรครบวิสาหกิจชุมชนวิทยาร้านดีเอ็นเจกาสมมามโดยเสียสวยก็เขาจังกะคนนั้นเตียบป้องพังและดีภัยเบียวเป็นขอเส้นเฮาสกินยานชวาผู้ชายพี่ขนมสีลักเซบบาเปกสวดลักพวงไทยเพื่อสิบละบาเป็นสักขนมไปทางบาจงควัตตากาบาพระเป๋าบาคอยเสียบสายพระเป๋าขาว